สวัสดีค่ะ ฟิลลิปพิชิตการลงทุนประจำสัปดาห์วันที่ 18-22 มีนาคม 2556 ในส่วนของตลาดอนุพันธ์สัปดาห์นี้เนี่ยเรามองปัจจัยที่คงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดก็คือในเรื่องของการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดที่จะมีขึ้นในวันที่ 19-20 มีนาคมนี้ ก็มองว่า นักลงทุนส่วนหนึ่งคาดการณ์ในเรื่องของเฟดว่าอาจจะมีการส่งสัญญาณเรื่องการยุติมาตรการ QE ออกมาเร็วกว่าที่คาด หลังจากที่เห็นตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐช่วงนี้เนี่ยออกมาค่อนข้างสดใสไม่ว่าจะเป็นตัวเลขในภาคแรงงานรวมถึงในส่วนของตัวเลขการค้า แต่ว่าสัปดาห์นี้เองเนี่ยก็คงยังต้องติดตามทั้งในส่วนของตัวเลขในภาคที่อยู่อาศัยที่จะมีการรายงานออกมาว่าจะยังสนับสนุนมุมมองในเรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจสหรัฐได้มากน้อยแค่ไหน ขณะที่ในฝั่งยูโรโซนเองเนี่ยประเด็นเรื่องการเมืองในอิตาลีก็ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรออกมาเพิ่มเติม แต่ก็มีคาดการณ์ว่าน่าจะเห็นการเลือกตั้งครั้งใหม่ โดยความกังวลต่อผลกระทบจากความไม่แน่นอนทางการเมืองที่อาจจะส่งผลต่อการแก้ไขปัญหาหนี้ในอิตาลีเอง แล้วก็ภาวะเศรษฐกิจก็สะท้อนผ่านผลตอบแทนพันธบัตรของอิตาลีที่ปรับตัวสูงขึ้น รวมถึงการประมูลพันธบัตรรอบล่าสุดที่ได้รับการตอบรับน้อยกว่าการประมูลครั้งที่แล้ว สำหรับในส่วนของภาวะเศรษฐกิจโลกเองเนี่ยนอกจากต้องติดตามในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเองเนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งยูโรโซนที่จะมีการรายงานออกมา ก็จะมีตัวเลขทางด้านดุลการค้า แล้วก็ตัวเลขในส่วนของ แนวโน้มเศรษฐกิจของยูโรโซน ขณะที่ในฝั่งของจีนเองจะมีการรายงานตัวเลขดัชนีราคาบ้าน ก็คงจะต้องติดตามกันต่อว่า ในส่วนของจีนเนี่ยจะมี กระแสข่าวออกมาในเรื่องของการที่จีนจะมีการระงับใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือไม่ ทำให้ถ้าดูในส่วนของราคาน้ำมันดิบเบรนท์เองเนี่ยจากปัจจัยที่กล่าวไปข้างต้นก็ยังมีความเสี่ยงที่จะปรับตัวลดลงต่อใน กรอบแนวโน้มที่เป็นขาลงค่อนข้างชัดเจน หลังจากที่เห็นการ rebound ขึ้นมาเล็กน้อยในสัปดาห์ก่อน โดยทั้งนี้ในส่วนของ IEA มีการปรับลดคาดการณ์ตัวเลข อุปสงค์น้ำมันในปีนี้ลง ประมาณ 20,000 บาร์เรลต่อวัน โดยมันอยู่ที่ระดับประมาณ 820,000 บาร์เรลต่อวัน ทั้งนี้ก็มองความเสี่ยงในเรื่องของเศรษฐกิจโลกก็ยังเป็นแรงกดดันที่ทำให้อุปสงค์น้ำมันน่าจะปรับตัวลดลง ขณะที่มองในเรื่องของการเข้าเก็งกำไรสเปรด ของนักลงทุน โดยสเปรดน้ำมันตัวเวสเท็กซัสแล้วก็ตัวน้ำมันดิบเบรนท์เนี่ยมีการปรับตัวลดลงมาลงสู่ระดับต่ำสุดในรอบ 7 สัปดาห์ใกล้ 15 เหรียญ หลังจากที่ขึ้นไปเหนือระดับ 20 เหรียญในช่วงก่อนหน้านี้ ก็มีความเป็นไปได้ว่าในส่วนของสเปรดอาจจะปรับแคบลงได้อีก นอกจากนี้ในเรื่องของความกังวลเกี่ยวกับอุปทานน้ำมันก็ดูเหมือนว่าจะจางลง และหากในช่วงต้นสัปดาห์นี้การเจรจาระหว่างอิหร่านแล้วก็ชาติตะวันตกเกี่ยวกับโครงการทดลองนิวเคลียร์มีความคืบหน้าที่ออกมาในเชิง บวกก็มีความเป็นไปได้ว่าความกังวลในประเด็นดังกล่าวก็อาจจะจืดจางลงไป คงจะเป็นปัจจัยลบต่อทิศทางของราคาน้ำมันดิบเบรนท์มองสัปดาห์นี้ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวทดสอบระดับประมาณ 106 เหรียญได้ หลังจากที่ขึ้นไปเหนือระดับ 109 เหรียญในช่วงปลายสัปดาห์ ขณะที่ตลาดหุ้นในบ้านเราเองเนี่ยมองแล้วปัจจัยภายนอกก็ยังถือเป็นความเสี่ยงต่อการพักตัว ในสัปดาห์นี้ แต่ว่าถ้าดูในส่วนของเรื่องของฟันฟลอเองที่ยังมองว่าน่าจะมีไหลเข้ามาในตลาดบ้านเรา รวมถึง ความคืบหน้าที่ อาจจะเห็นการนำในเรื่องของพรบกู้เงิน 2 ล้านล้านบาท เพื่อ ลงทุนในการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานเอง รัฐบาลจะผลักดันให้เข้าสู่ครม.เนี่ยก็ มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเห็นการเก็งกำไรในหุ้นที่เกี่ยวข้องแล้วก็ได้รับประโยชน์จากในส่วนของพรบดังกล่าว โดยเฉพาะในส่วนของหุ้นกลุ่มธนาคารพาณิชย์ที่มีการปล่อยสินเชื่อให้กับภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชน ซึ่งเกี่ยวข้องกับโครงการก่อสร้างของภาครัฐเอง ดังนั้นในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนในสัปดาห์นี้ ซึ่งเรามองว่าราคาน้ำมันดิบเบรนท์มีโอกาสที่จะ แกว่งตัวลงได้ ก็ มองว่าเป็นจังหวะในการที่จะเข้าไปเปิดสถานะ short สำหรับตัว Brent Crude Oil Futures สัญญา BRJ13 ในช่วงที่ rebound ขึ้นไปแต่ไม่ผ่านระดับประมาณ 3,300 บาท โดยถ้าดูในส่วนของสัญญาณทางเทคนิคเองเนี่ยก็มองว่าแม้จะเห็นการ rebound จากสัญญาณ oversold ในกราฟรายวัน แต่ว่าถ้ามองในกราฟรายสัปดาห์ก็ยังอยู่ในทิศทางขาลงค่อนข้างชัดเจน ดังนั้นก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงทดสอบ ระดับประมาณ 3,200 บาทอีกครั้ง ก็เป็นจังหวะในการที่จะทำกำไรสถานะ short ได้บางส่วน แล้วก็อาจจะรับรู้กำไรเพิ่มเติมในช่วงที่ปรับตัวลงทดสอบระดับ 3,180 แล้วก็ 3,150 บาท ทั้งนี้ให้ตัดขาดทุนถ้าหากว่าขึ้น ได้ต่อแล้วก็ไปยืนเหนือระดับประมาณ 3,300 บาท สำหรับในส่วนของตัว กลยุทธ์ ในที่เกี่ยวข้องกับหุ้นที่ได้รับประโยชน์ในเรื่องของ โครงการลงทุนของภาครัฐเองเนี่ยก็มองว่า KTB ก็น่าจะได้ประโยชน์จากประเด็นดังกล่าวเนื่องจากว่าถือว่าเป็นหุ้น ที่ มองว่ามีสินเชื่อที่ ให้กับในส่วนของภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องกับในส่วนของ โครงการของภาครัฐมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มองว่า ในส่วนของการเติบโตของสินเชื่อในปีนี้คาดการณ์ที่ระดับประมาณ 12% เนี่ยส่วนหนึ่งก็ได้รับประโยชน์จาก การปล่อยสินเชื่อให้กับภาครัฐแล้วก็ในส่วนของเอกชน ผ่านการลงทุนที่ โครงการขนาดใหญ่ของภาครัฐ โดยทั้งนี้ก็มองว่าในส่วนของไตรมาส 1 เองเนี่ย การ เติบโตของสินเชื่อก็ยังค่อนข้างดีแล้วก็ผลประกอบการก็น่าจะยังออกมาค่อนข้างโอเคโดย ยังมี ในส่วนของปันผลวายุภักษ์ที่เข้ามาเป็นปัจจัยบวกด้วย ดังนั้นตัวการเก็งกำไรในส่วนของ KTB S13X ซึ่งมี leverage สูงกว่าในส่วนของหุ้นก็มองว่ามีโอกาสที่จะทำกำไรได้ตามแนวโน้มการปรับตัวขึ้นทดสอบไฮเดิมที่บริเวณประมาณ 27.80 บาทแล้วก็มีโอกาสค่อนข้างมากที่จะผ่านขึ้นไปถึงระดับ trend line ที่ 29 บาท ฉะนั้นก็สามารถจะเปิดสถานะ long ตามไปเพื่อทำกำไรบริเวณดังกล่าว โดยตัดขาดทุนถ้าหากว่าปรับตัวลงต่ำกว่าระดับ 26 บาท สำหรับในสัปดาห์นี้จึงฝากเอาไว้ในส่วนของ การเก็งกำไรในฝั่ง short ตัว BRJ 13 แล้วก็ในส่วนของ การ long ตัว KTB S13X และกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับฟิลลิปพิชิตการลงทุนในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ